พี่ยากี่กล่อง สองใช่ไหม พี่ยาบอกสามกล่อง บ้า
อร่อยนะเมื่อวานผมกินอ่ะโอ้โห
อันนั้นน้ำพริกเผาอันนี้ตาแดงพี่
เอ้า เอาคนละอย่างเหรอครับ
อันนี้น้ำพริกเผางาคนด้วยลูก
อ๋ออ๋อนี่น้ำพริกเผา เอาเลยเอาเลยคนเลยโอ้โห
อุ้ยมาถอยข้าวมาหอยนะ
โลเท่าไหร่ครับโลเท่าไหร่
อันนี้โลละ250 ค่ะ
โล 250อ่าไม่มีแบบปีกเลยไม่
มีจะมีถุงละ 50
ปีก 50
ปีก
แล้วก็จะเป็นครึ่งโล130
โอ้ถุงละ 50
ปกติจะทำกุ้งเสียบด้วยนะ
ถุงละ 50นี่กี่ขีดครับ
มะ50นี่มัน
ได้ชั่งไหมไม่ได้ชั่ง
เกือบ2 ขีดครึ่ง
อันนี้น้ำพริกเผา
ค่ะ
อ่า
หนูก็มีกุ้งเสียบนะพี่
แล้วก็มีน้ำพริกกุ้งเสียบอีก
กุ้
เท่าไหร่ครับ
งเสียบอาจจะโลละ500กุ้งเสียบขายดี แต่ว่ามันนี้ไม่มีเวลาทำแล้วก็ยังไม่ได้รับออเดอร์ปกติจะรับของ
อืม โอ้โห
Honda
อือหือ
เอ๊ะมะพี่ชัยทำ Honda หรือโตโยต้า
โตต้า
โตโยต้าเขามาทีมาหลายโลเขากลับบ้าน
อืม นี่ เบอร์โทรครับเบอร์โทร
095
95
148
148
5609ค่ะ
5609อืม พิกัดสีนะพิกัดอ่อนนุช39อ่อนนุช39พิกัดอ่อนนุช39สั่งได้เลย ขั้นต่ำเท่าไหร่ครับกิโล เออมีขั้นต่ำไหมมีขั้นต่ำไหม
50 บาท50 บาทขั้นต่ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่า
เขา
อ๋อส่งเหรอ
แบบว่าแบบ ส่งขั้นต่ำอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้ส่งค่ะ
ส่วนใหญ่ไม่ส่งนอกจากแบบเรามา
อ๋อไม่ได้
อันนี้มาจากออเดอร์ค่ะ
เรารวม เราออเดอร์มารวมๆกันหลายๆชุดแล้วเราก็จะทำ
อ๋ออ๋อ
นี่มีแต่ออเดอร์ที่ทำ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจ
ลูกค้าก็จะ รอรวมๆกันเนี้ยเราก็ทำทีเดียวเลย
เดือนละครั้งไหมครับเนี่ย
ประมาณ
เดือนละครั้งอ๋อ
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง โอ้ย เนี่ยผัดซีอิ๊วแน่เลยเนี่ย
ผัดซีอิ๊วค่ะ
กี่กล่องครับเนี่ย ของ สองมาตกใจเลยแล้วกล่องเดียว อืม หลายร้อยนะ
ค่ะ
คลิปยาวอ่ะหลายร้อยนะเยอะเยอะกว่ากะเพราจับกังอีกนะ
อ๋อ
แต่กะเพราจับกังคลิปแรกนั่นโอ้โหเป็นหมื่นเลย19,000ฮะ เอานี้หยุด
ได้มีน้องคนใหม่มาตัดผมยังแบบแพ้เลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวอ๋อ นี่ของผมเหรอครับเนี่ย เส้นใหญ่ผัดอะไรนะผัดขี้เมาใช่ไหมครับ
เส้นใหญ่ที่เหรอ
โอ้โห ต้องมีคนสั่งตามอ่ะคลิปเนี้ยคลิป เนี้ยเดี๋ยวต้องมีคนตามอ่ะ
ได้
เอ๊ะ ไม่หมูกรอบมาบ้างร้านผัดไอ้ก๋วยเตี๋ยวข้าวไก่
มีคั่วไก่ก็มีนะคะพี่
คั่วไก่ก็มี
คั่วไก่ก็มี พี่เอาเนื้อเอาไก่
ไก่ก็ได้ครับ โอ้โห โอ้โห
ดีนะ
ตั้งแต่ลงคลิปไปเนี่ยดีไหมเอาจริงๆเลยอ่ะ
ดีนะพี่
ดีเหรอ
พี่ลงคลิปมาอีก2 วันมาโอ้โห
คนแถวนี้งงเลยไหม
งง
เขาถามมาเฮ้ยทำไมคนเยอะจัง
ทำไม่ทันหรอกพี่เอ้ยมาก็
โอ้โห อืม
แม่ค้าทะเลาะกันเองอ่ะ
เหรอ
รัดคิวหมดอันนี้คนผัดอันนี้คนสดอันนี้คนจัด
โอ้ โอ้โห โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ช่วงเย็นคนเยอะ
โอ้โห ผมบอกแล้วผมเคยทำให้หลายร้านแล้ว มั่นใจว่ามันได้อยู่ มันอยู่ที่การถ่ายด้วยนะ
อ่า
<laughs> อยู่ที่การถ่ายนะ
แต่เราก็ไม่ขายแพงนะพี่นะ
อ่าใช่ขายไม่แพงด้วยใช่
แค่อยู่ได้
ขายไม่แพงด้วยอร่อยด้วย คือกินครั้งแรกก็ติดใจอ่ะ แล้วก็กลับมาใหม่
เราไม่ขี้เหนียวเครื่อง
อืมใช่ <coughs> อย่างนี้วันละหมื่นถึงอยู่แล้ว เพราะผมเคยขายอยู่วันละ6,000ขนาดขายแค่40-50เอง อย่างนี้ถึงอยู่แล้ววันละหมื่นมองดูก็รู้แล้ว ใช่ไหมล่ะถึงเนี่ยอ่าถึงอยู่แล้วเมื่อก่อน20 ปีแล้วอ่ะ ขาย40-50เอง น่ากินมาก อืม อืม
นี่ผมไม่ใช่ของเล่นนะพี่ แต่ว่าหมอบอกว่าอยากได้ ยะถาวาริวหังปุราพระวงศ์ว่าง